สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บ Channel นะคะ วันนี้ ออกมานั่งดื่มกาแฟ นอกห้องเหมือนเดิมค่ะทุกคนคะช่วงบ่าย นั่งคุยสเพเหระ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเนาะทุกคน มีอะไรได้รู้ได้เห็นก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ เม้นใต้คลิปไว้เลยก็ได้ค่ะทุกคน ส่วนวันนี้ป้าจุ๊บจะเล่าเรื่อง มนุษย์เรามันก็มีสองด้านเนาะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี มีลบแล้วก็มีบวก อย่างวันนี้ ป้าจุ๊บก็เจอ คนที่คิดไม่ดีเนาะ คิดลบนะคะ หมายถึงว่าเราดูข่าวเนาะป้าจุ๊บดูข่าวในทีวี อยากจะเตือนทุกคนละจ้ะ เกี่ยวกับการ ตกเป็นเหยื่อ ของพวก ชอบหลอกคนอื่นนะคะ ทุกคนหากินบนความทุกข์ของคนอื่นเขาน่ะ โดยที่ไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษเนาะ ดูข่าว แล้วป้าจุ๊บก็เจอเบอร์แปลกๆโทรหาป้าจุ๊บนี่แหละ เมื่อวานก็มี วันนี้ก็มี ก็มา มุกเดิมๆ สไตล์เดิมๆนะคะ ทุกคน แต่วันนี้ ที่โทรมาหาป้าจุ๊บอ่ะป้าจุ๊บ ลืมบันทึกเสียงมันไว้ค่ะทุกคน โทรมาชวนเราออมทองค่ะทุกคน ไม่ใช่ให้ดูคลิปแล้วนะ ไม่ใช่ให้ดูคลิปดู YouTube แล้วมี ผลตอบแทนให้นะไอ้สมมุติว่าเราดูคลิป YouTube เนาะเขาก็จะมี เงินให้เราอ่ะดูคลิปนึงได้กี่บาทกี่บาทเงี้ย ครั้งที่แล้วป้าจุ๊บเคยลงคลิปไปอยู่ค่ะทุกคน ฟังมันได้หน่อยเดียวป้าจุ๊บก็กดสายทิ้งอันเนี้ยที่โทรมาหาวันเนี้ย โทรมาหาเรา ชวนลงทุนออมทอง แม่นึกในใจนึงโทรหาคนผิดซะแล้วเพราะเราดูข่าวอยู่ตลอด เราไม่ได้ตกเป็นเหยื่อง่ายๆอยู่แล้ว ป้าจุ๊บก็ฟังอย่างเดียวนะทุกคน เพราะว่าช่วงเนี้ยทองมันแพงเนาะ ทองมันแพงน่ะ มันก็เลยมีกลยุทธ์กลวิธีที่แบบจะมาตะล่อม ให้เราเนี่ยหลงเชื่อในการออมทองหรือว่า ฝากเงินอะไรอย่างเงี้ย เยอะนะทุกคน มันมีคนที่คิดแบบเนี้ยเยอะนะ เท่าที่ป้าจุ๊บดูข่าวแล้วก็ เราได้เห็นจาก หลายๆคนเจอมาแล้วเขาเอามาแชร์ประสบการณ์ ให้ฟังน่ะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าต่อว่าเอามาบอกต่อเนาะ อย่าได้หลงไปเชื่อใครเด็ดขาดนะคะทุกคน ออมทองน่ะ ป้าจุ๊บดูข่าวดูในทีวีดูในเฟซบุ๊กดูอะไรเงี้ย มันโกงกันจนทั้งแชร์ ทั้งออมทองออมแชร์ออมอะไรสารพัดนี่แหละ มันได้เยอะจริงตอนแรกๆอ่ะนานๆไปเนี่ยมันก็ไม่มีให้เราหรอกมันหมุนหมุนหมุนกันไปเนี่ย อย่าทุกคนจะได้ตกหลุม หลงกล เลยนะทุกคนอย่าหลงมันเชียวนะอย่าหลงไปตกปากรับคำนะเดี๋ยวมันจะ ส่งผลกระทบกับเรามากมายเดี๋ยวคนโน้นคนนี้จะเดือดร้อนเพราะว่าคนพวกนี้มันไม่ได้มีใจบริสุทธิ์กับเราตั้งแต่แรกแล้วมันก็จะหาวิธีที่แบบ จะเอาเงินจากกระเป๋าเราให้ได้นั่นแหละ มันไม่ได้ด้วยเล่ห์มันก็เอาด้วยกลน่ะก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกวันเนี้ย คนเรามันมีสองด้านคนที่คิดลบก็เยอะคิดบวกก็เยอะ แต่เรา ก็คิดในทางบวกๆเข้าไว้นะคะทุกคน ทำดีเราก็ได้ดีทำชั่วมันก็ได้ชั่วเองแหละ เงินที่ได้มาจาก อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่อยู่คงทนถาวรหรอกเดี๋ยวมันก็ละลายหายไป แต่ความดีอะคงทนเงินที่ได้จากการเรา ทำงานเก็บหอมรอมริบเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปนานแล้วมันก็จะมีค่ามาก มีค่าเราจะรู้คุณค่าของเงิน ที่เรา ได้มา เราได้มาแบบไหนเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยมันจะมีค่ากับเรามาก แต่เงินที่เราไป ฉกฉวยจากคนอื่นหลอกลวงเข้ามาน่ะมันไม่มีค่าหรอกแป๊บเดียวมันก็ละลายหายไปเกลี้ยงมันเป็นเงินร้อนเนาะ เอาล่ะทุกคนค่ะป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อ เดี๋ยวเข้าไปดูคุณยายก่อนค่ะออกมาหลบดื่มกาแฟค่ะทุกคน ช่วงบ่ายทานข้าวเสร็จแล้วมันง่วงๆก็เลยใช้กาแฟนี่แหละจ้าช่วย ให้เรา สดชื่นมีกำลังในการทำงานต่อ ขอบพระคุณที่ทุกคนเข้ามารับฟังนะคะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ทนทนฟังไปหน่อยนะคะทุกคนอันไหนที่เป็นประโยชน์ได้ ก็จะดีค่ะ อันไหนช่วยให้แบบ เตือนสติใครได้บ้างอย่างนี้เนาะถ้าชอบก็แชร์ได้ค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ลมค่ะทุกคน แต่ว่า แดดก็มีอยู่แต่ว่าหันบ่ฮ้อนปานใดจ้า บ่ายโมงนิดๆจ้าออกมาหลบนั่งกินกาแฟ โอ้ยไปแล้วจ้าทุกคนขอบคุณหลายๆจ้า อันไปเบิ่งคุณยายก่อนจ้า